ไปไหนไปไหนมานี่ ไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้ว
เออ
นะ
กล้องสิ
ไปยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานแต่ก็
นั่นนั่นนั่นสนใจ
แอคท่าด้วยแอคท่าเซ็กซี่เซ็กซี่
ตัวเล็กเหมือนกันเลย เออเอออันนี้เหมือนนะ เหมือนนะ ที่ทับอ่ะ
โตกันอยู่นะ
เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ ดูดู
นะจับมือน้องก่อนจับมือน้องจับมือน้องจับมือน้อง
ซูมออกเลยไหม
เออดูมองกล้องด้วยมองกล้อง
ตาเขาตาไม่กล้า
มองกล้องนู้น
มัดผมให้ยังไม่ทันได้มัดเลย
มองกล้องนู้น
ดูดูดู
นู่นมองกล้องนู้นนู่นมองกล้องนู้น
มันก็งี้อ่าอันนั้นบอกมือเลยบอกมือบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย จูบะจู
น้องของน้องปุยฝ้ายหนูชื่ออะไรคะ
อาบน้ำแล้วล่าเริงมาก
ชื่ออะไรนะคะ น้องพิง
ครบห้าเดือนอันนี้อันนั้นสามเดือนอยู่
อ๋อเหรอ
นี่ต้องเป็นพี่
อ๋อเอาเป็นพี่ของน้องปุยฝ้าย ดูพี่นิว
นิวยืนกับน้องนะน้องบอกว่า
นะนะนั่งดี
ตัวเล็กมากอ่ะ
ตัวตัวเท่าไหร่
นะ
เอาแล้วเอาแล้ว